สำหรับการไถ่ถอนหุ้นกู้นั้นนะครับ มีลักษณะการลงบันทึกบัญชีอยู่ด้วยกัน 2 แบบนะครับ แบบที่ 1 ก็คือ ไถ่ถอน หุ้นกู้ เมื่อ ครบกำหนด ชำระนะครับ เช่นหุ้นกู้ดังกล่าวนั้น ถึงวันครบกำหนดในวันที่ 1 สิงหาคมปี 55 นะครับ ก็มีการไถ่ถอนณวันนี้เลยก็คือในวันที่ 1 สิงหาคมปี 55 นะครับ คือไถ่ถอนณวันที่หุ้นกู้นั้นครบกำหนดพอดีนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือไถ่ถอน ก่อน หุ้นกู้ ครบกำหนด ก็คือไถ่ถอนก่อนที่จะถึงวันครบกำหนดของหุ้นกู้นะครับ เช่นหุ้นกู้นั้นจะต้องไถ่ถอนกันในวันที่ 1 สิงหาคมปี 55 แต่ว่า มาไถ่ถอนกันนะครับในวันที่ เนี่ยนะครับมาไถ่ถอนนะครับ ในวันที่ 1 มีนาคมปี 55 จะเห็นว่าการไถ่ถอนนั้นไถ่ถอนก่อน ถึงวันที่หุ้นกู้ครบกำหนดนะครับ จุดที่ผมจะให้ข้อสังเกตนะครับสำหรับการลงบันทึกบัญชีเมื่อหุ้นกู้ครบกำหนด หรือว่าเป็นการไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดก็คือว่า ในกรณีที่การไถ่ถอนหุ้นกู้นั้นไถ่ถอนก่อนวันครบกำหนด อาจจะเกิดรายการ กำไร ขาดทุน จากการไถ่ถอน หุ้นกู้ก็ได้นะครับ แต่ในกรณีที่ไถ่ถอนกู้เมื่อหุ้นกู้ครบกำหนดนั้นจะไม่มีรายการนี้เกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดเป็นการไถ่ถอนก่อนอาจจะมีกำไรขาดทุนจากการไถ่ถอนหุ้นกู้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดรายการกำไรขาดทุนจากการไถ่ถอนนั้นอยู่ทางด้านเดบิตนะครับ ก็คือขาดทุน แต่ถ้าเกิดอยู่ทางด้านเครดิตก็คือกำไรนั่นเองนะครับ เราจะใช้ชื่อหลักของมันก็คือกำไรขาดทุนจากการไถ่ถอนหุ้นกู้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ เอากรณีแรกก่อนนะครับ กรณีแรกนั้นจะค่อนข้างง่ายเพราะว่าเป็นการไถ่ถอนเมื่อหุ้นกู้นั้นครบกำหนด ผมจะใช้ โจทย์ของบริษัทพิมพิกานะครับ ในกรณีที่เป็นการตัดจ่าย ดอกเบี้ยตามวิธีอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงนะครับ มาอธิบายกรณีที่ไถ่ถอนหุ้นกู้เมื่อหุ้นกู้ครบกำหนดนะครับ เราก็ย้อนกลับไปดูในโจทย์นะครับของบริษัทพิมพิกา สำหรับบริษัทพิมพิกาเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่า หุ้นกู้นั้นมีอายุ 5 ปีนะครับ โดยจะครบกำหนดก็คือในวันที่ 1 มกราคม X6 ก็หมายความว่าผมจะลงบันทึกบัญชีวันที่ 1 มกราคมปี X6 นะครับว่าเวลาที่หุ้นกู้ครบกำหนดแล้วการไถ่ถอนนั้นจะลงบัญชีอย่างไรนะครับสำหรับผู้ที่จะทำการไถ่ถอนหุ้นกู้นะครับดังนั้นเราก็มาลงบันทึกบัญชีกันนะครับ ในวันที่ 1 มกราคมของปี X6 นะครับ วันนี้ก็คือวันที่หุ้นกู้นั้นครบกำหนด คราวนี้ก่อนที่ผมจะลงในวันนี้เนี่ยผมขอเท้าความไปก่อนนะครับว่า ก่อนหน้าวันที่ 1 มกราคมปี X6 นั้นมันมีรายการอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก่อนหน้าก็ต้องเป็นวันที่ 31 ธันวาคม ปี X5 ซึ่งก็คือตอนสิ้นปีของปีที่แล้วนั่นเองนะครับ ในตอนสิ้นปีของปีที่แล้วนั้นก็ต้องมีการตัดจ่ายนะครับ การตัดจ่ายก็คือการตัดจ่ายส่วนเกินนะครับ ก็จะต้องเดบิตด้วยส่วนเกิน มูลค่า หุ้นกู้ แล้วก็เครดิตด้วย ดอกเบี้ย จ่ายนะครับ นี่คือ1บัญชีนะครับ ตอนสิ้นปี X5 และอีก1บัญชีก็คือการบันทึกดอกเบี้ยค้างจ่าย ดังนั้นก็จะเดบิตด้วย ดอกเบี้ย จ่าย และเครดิตด้วยดอกเบี้ย ค้างจ่าย นี่คือรายการตอนสิ้นปี X5 เหตุผลที่มีรายการอย่างนี้เกิดขึ้นก็เพราะว่า บริษัทพิมพิกาเนี่ยนะครับเขาจ่ายดอกเบี้ยทุกวันที่ 1 มกราคมของทุกปีและ 1 กรกฎาคมของทุกปีนะครับ ดังนั้นก็แปลว่าพอถึง 1 กรกฎาคมแล้ววันต่อไปเนี่ย ก็จะถึงวันที่ 1 มกราคม แต่ว่าจะต้องมีการปิดบัญชีณวันที่ 31 ธันวาคม รายการนี้ก็คือรายการ ปรับปรุงก่อนปิดบัญชีนะครับ นี่ก็คือการเท้า ความการลงบันทึกบัญชีให้ดูนะครับว่ามันเป็นแบบนี้ ต่อไปผมก็จะใส่ตัวเลขนะครับ การใส่ตัวเลขนั้นก็ไปดูที่ตารางการคำนวณการตัดจ่าย ส่วนเกินตัดจ่ายนั้นคือ 1,943.30 นะครับ ณ วันที่ 1 มกราคม X6 ก็คือในวันที่ 31 ธันวาคม X5 นั่นเองนะครับ ตัดจ่ายส่วนเกินดูในตารางเลยนะครับ 1943.30 นะครับ นี่คือการตัดจ่ายส่วนเกิน ต่อไปนะครับในส่วนของดอกเบี้ย ค้างจ่ายที่จะต้องบันทึกบัญชีนะครับ ดอกเบี้ยค้างจ่ายเราก็ไปดูในวันเดียวกันก็คือ 8,000 บาทนะครับ ก็ใส่ตัวเลข 8,000 ตรงนี้ดูในตารางตัดจ่ายได้เลยนะครับ ตามวิธีอัตราดอกเบี้ยแท้จริงนะครับ พอมาถึงวันนี้คือวันที่ไถ่ถอนหุ้นกู้นะครับ ในวันที่ไถ่ถอนหุ้นกู้เนี่ย สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องลงบันทึกบัญชีก็คือ ทำการ จ่ายเงินที่เคยตั้งค้างจ่ายเอาไว้ก็คือตัวดอกเบี้ยค้างจ่ายนั่นเองนะครับ เราเคยตั้งดอกเบี้ยค้างจ่ายเอาไว้ตอนสิ้นปี 5 นะครับ พอมาถึง ตอนต้นปี 6 นะครับ ก็ต้องมีการล้างนะครับ ก็เดบิตด้วย ดอกเบี้ย ค้างจ่าย ตามที่เคยตั้งเอาไว้นะครับ 8,000 วันนี้คือวันครบกำหนดนะครับ ก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยด้วยนะครับ ก็เครดิตด้วยเงินสด เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องจ่ายดอกเบี้ยอยู่แล้วนะครับ ด้วยยอด 8,000 เนี่ยนะครับ ส่วนรายการส่วนเกินมูลค่าหุ้นกู้นะครับ ก็ไม่ต้องทำการตัดจ่ายแล้ว เพราะว่าในตอนสิ้นปี 5 นั้นเราได้ทำการตัดจ่ายส่วนเกินครบแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าตอนที่เราทำนั้นก็คืองวดสุดท้ายเราได้ทำการตัดจ่ายส่วนเกินครบแล้วตั้งแต่สิ้นปี 5 ดังนั้นในวันที่ 1 มกราคม X6 นะครับ ก็คือเป็นการล้างดอกเบี้ยค้างจ่ายเท่านั้นเองนะครับ ให้มันจบหนี้สินระหว่างกันนะครับ ก็หมายความว่าพอถึงรายการนี้แล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนเกินและดอกเบี้ยจ่ายนั้นได้มีการลงบันทึกบัญชีครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับ ได้มีการล้างส่วนเกินครบแล้วและดอกเบี้ยจ่ายก็จ่ายตรงตามงวดแล้วก็คืองวดสุดท้ายก็คือวันที่ 1 มกราคมปี X6 นะครับ คราวนี้ อีกจุดหนึ่งที่มันยังเหลืออยู่ก็คือ เมื่อบริษัทมีภาระหนี้สินก็คือหุ้นกู้ ดังนั้นเมื่อหุ้นกู้ครบกำหนด เราจะต้องทำการไถ่ถอน เมื่อทำการไถ่ถอนก็ต้องทำการล้างหุ้นกู้ออกนะครับ ดังนั้นในวันที่ 1 มกราคม X6 นั้นจะต้องล้างหุ้นกู้ออกเพื่อเป็นการล้างหนี้สินนะครับ หนี้สินลดลงก็เดบิตด้วยหนี้สินก็คือหุ้นกู้นะครับ ด้วยราคาตามมูลค่าเลยนะครับ ที่เราเคยบันทึกเอาไว้ตั้งแต่แรกก็คือ 200,000 บาท และ จ่ายเงินนะครับสำหรับการไถ่ถอนก็เงินสดลดลงนะครับ ก็เครดิตด้วยเงินสด 200,000 บาท ก็จะลงบัญชีแบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่าณรายการไถ่ถอนหุ้นกู้นั้น ถ้าเกิดเป็นการไถ่ถอนหุ้นกู้เมื่อหุ้นกู้ครบกำหนด จะลงบันทึกบัญชีง่ายๆเลยก็คือล้างหนี้สินและจ่ายเงินสด ก็เป็นการจบสิ้นกระบวนการนะครับ